อ้าวก็กราบสวัสดีและสวัสดี ทุย มื้อนี้ก็สิมาเล่นเกมอันสล็อตเนาะ สล็อตหมุน จักมันเกมซังเกมหมุนนี่ ฮ่ามาลุ้นกันเลยเบิ่งสิได้จักตื้อ จักล้านวะ หมุนไปเรื่อยๆจักหน่อยมันก็ได้เอง
お前は。
เบิ่งสเต็ปสิสอนแบบหาเงิน คูณสี่ตายอันตรายกันนะคูณสี่นี่ เบิ่งเด้อเงินเราสิขึ้นบาดเดียวเด้อ เอ้าเอ้าโอ้ยเนาะ เอ้า บ่ได้ อะนี่ขึ้นแล้ว สองพันแล้ว อ้าว ขึ้นไป ถ้ามันได้อีก โอ้ยส่งมาจังวะ โอ้บ่ได้เนาะ ฟึบ ฟึบ โอ้ยบ่เอ้ยตายคักบัดนี้ สามพันแล้วสามพันแล้ว เบิ่งเราสิได้จักพันตานี้ อึดโอ้ยหมดหมดโอกาสหมดโอกาส ได้ส่ำนี้ มันบ่พอซื้อแป้งนัว กินซ้ำอื้อเนาะ อ้าวเงินเราห้าพันแล้ว โอ้ no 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 กดเรื่อยๆกดเรื่อยๆ กดเรื่อยๆเด้อ เอ้าเอ้า คือบ่ได้วะตายคักกู ว่าสอน ว่าหาเงินแบบง่ายๆมาเสียอีกโอ้บ่ได้เด้ เสียเงินละบ่ได้เด้เสียโอ้ย เอ้า โอ้ยโบนัสโบนัสโบนัส ครับนี่ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเงินเริ่มลงแล้วเงินเริ่มลงแล้ว <laughs> โอ้เนาะ โบนัสตกลงมาแม่เนาะบัดหนึ่งเนาะ ฟึบ เอ้า ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ อ้าเบรก อ้อ ได้อีกแล้ว หกร้อย ปั๊บ โอ้ โบนัสห้านี่เนาะ มันยากซ่าแท้เนาะ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โอ้ยเนาะ เกมนี้ก็บ่แนะนำปานใดเนาะ บ่ให้ให้เล่นนะแบบว่าเสียเงินหลายเกมนี้ เล่นแล้วติดเลยจักเป็นจั่งใด เอ่อ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะก่อนจะเล่นเกมนี้ จุ๊บ โอ๊ะ โอ้ย อันนี้เกมนี้เฮ็ดเพื่อความบันเทิงซื่อๆเนาะ ที่จริงเงินหลายแหละนะ เงินเหลือใช้แล้ว <laughs> อยู่ไสอีก เอาเอาเอาโอ้ยโบนัสโบนัสโบนัสลงมาเลยโบนัส จึ๊บจึ๊บโอ้ยตายจะไม่ได้เงินเลยนะ เติมสิบพันกีบ หลินจนห้ำหดพู้น เอาตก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  โอ้ย มันเป็นจะได้นี่ฮะ โอ้ย อือหือ โอ้โอ้ อืม ได้น้อยเดียวบ่พอกินเกลือแป้งนัวซ้ำนะ โบนัสเอ๊ะอืมเว้าปุ๊บมาปั๊บเลย เอ้าคูณสาม เบิ่งมันสิได้จักจักร้อย <laughs> บ่ถึงดอกพันตานี่ อืม จึก จึก โอ๊ยโอ้โน ตายคักตายคักกูรูปคักๆเลยนี่ เสียคักๆ เสียก็บ่เป็นซังเนาะ เฮ็ดเพื่อ ทุกคน <laughs> เอ้า โอ้โบนัสบ่คุ้มค่าโบนัสบ่คุ้มค่าเนาะ ตอนเล่นใหม่ๆนี่ได้ได้หลายเนาะ ได้เป็นอันนั้นพู้น สองสามแสนพู้น บัดอัปเดตใหม่นะมันเลยบ่ได้เลยโบนัสเบ๊ะโอ้อืมน้อ ตายแล้วกูเงินสิหมดแล้วนี่ เงินเดี๋ยวนี้เงินมันลง เงินในเกมมันลงนะ เลยบ่คัก มันต้องเติมระดับ ซาวพันขึ้นไปมันจั่งได้นะ อันนี้เติมสิบพัน ยากเลยสิได้ ปึ๊บ โอ้โบนัสโบนัสบ่ลงมาอีก โบนัสเอ้ยโบนัสเอ้า เงินก็เริ่มลงแล้วเนาะ ลงขนาดเงินห่านี่ เอ้าเอ้า เอ้า <laughs> เสียเงินคักๆแนวนี้ เออเราก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เอ้าได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วโอ้ยบ่ได้ ตกลงมาแม่น้อยจากบาทหนึ่งนี่ พึบ ฟึบ ฟึบ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอ้ เงินหมดกะคักเลยนี่เงินหมดกะคักพี่น้องพี่น้อง ว่าสิสอนหมู่เล่นอันนั้น เล่นเกมได้เงิน มาเล่นเกมเสียเงิน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อีหลีแนวนี้ พูน ตาย ตายคักตายคักเงินกู หมดคักๆแนวนี้ ว่าสิเอาสี่ร้อยล้านบ่ได้ซ้ำ ได้ได้สิบพันยังดี ได้คืนสิบพันยังดี ตาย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  เอ้าได้แล้ว มันก็เริ่มขึ้นเบสสองเนาะ จักหน่อยสิขึ้นเบสสามเบสสี่แล้วถ้าเบิ่งเด้อฮอดเบสห้าพุ่นเฮ็ดมัน เฮ็ดเสร็จมัน โอ้คูณสองอืม แต่ก็พอใครแน่เนาะดีกว่าบ่ได้ อ้าวเงินขึ้นแล้ว ถึงบ่ว่าพันตานี้ บ่ถึงดอกพัน พันพันพัน พันพัน โอ้ยได้เงินเด้เนาะ ลิ้นแล้วมีแต่เสียจักจะได้จะสิจะได้ล่ะ เงินก็หมดตูดแล้วบัดนี้ คันบ่มันก็ขึ้นฮอดพันแหน่ เบรก จึกจึก เออ บ่ถึงดอกพันตานี่นี่ แน่นอน สิบห้า พูนพูนพูน สิบหก โอ้บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึง บ่ถึงพัน หมด คันเป็นจั่งซี้บ่ให้ก็ได้โบนัสหั้นบ่ให้ก็ได้นะ บ่อยากได้ดอกคันเป็นนี่เอ้าเอ้า ไม่ธรรมดานะเนี่ย มามาท่านผู้ชม สุ่มต่อสุ่มต่อ บ่ต้องย้านเงินหมด เฮ็ดเพื่อคลิปเพื่อทุกคน ปั๊บปั๊บโอ้ย รูปคักๆเสียคักๆนี่นี่เสียคักๆเสียกันแล้วเนาะตาซ้ำสิบพันนี่มันพอเปลืองดอกโอ้ยเนาะโบนัสก็ฟ้าวตกลงมาแน่เด้อโบนัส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 ลงมาโอ้ยตายเจอให้ตายเจอโบนัสเอ้ยโบนัสเอ้าเงินจะเอาเบสสามแล้วบัดนี้เฮ็ดมันเบสสี่ปะเบสสี่เบิ่งมันสิได้หยังเงินมันก็จะแล้ววุ่นวายช่างวะใจร้อนแล้วเด้อโบนัสโบนัสโอ้เอ้ยอึ๊บอืมเสร็จกูโลดแน่นี่คูณสี่ตายคักโลดคูณสี่บัดนี้ตายตายเงินขึ้นแล้วบัดนี้ตายโอ้ยเนาะโบนัสลงมาอีกแม่ให้มันได้หลายๆนี่ปึ๊บปึ๊บ
<laughs> No, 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 no.
เราไม่ไหวจริงๆนะเนี่ยเล่นอย่างนี้ไม่ได้เงินเลยอ่ะโอ้โห What? บ้า What the fuck? ลงมานี่แม่เงินตายได้พันป้ายบ่คุ้มค่าประมาณพันป้ายแหละเกมตานี่นี่บ่คุ้มค่านะสิบห้าโอ้บ่ถึงพันซะบ่จักแม่นบ่ถึงพันโอ้หกร้อยหนึ่งปวดโอ้ยน้อตายคักๆแนวนี้บินมาปากเซแล้วตามไปต่อที่เวียงจันทน์โบนัสโบนัสเฮ้ยจะทำยังไงเนี่ยโบนัสก็ไม่ลงมาเราเราทำเบสสี่แล้วนะถ้าถูกนี่รวยเลยนะรวยเลยแน่ๆโอ้ stop please โอ้มันขึ้นจังเลยครับท่านผู้ชมเอาห้าร้อยห้าร้อยโอ้ย นั่งกดนั่งกด กดอีกเช็ดจะได้ว่าบ่นี้ ต้องเอาเงินร้อยล้านให้ได้ เอ้าเอ้าขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว อืม นี่ โอ้ เอาร้อยล้านมาแล้วร้อยล้านมาแล้วร้อยล้านมาแล้ว
お前はもう死んでいる。
คำเตือน
何？
คลิปนี้อ่าสิว่าหน่อยหนึ่ง คันเราเติมเกมนี่มันต้องเติมหลายเดะต้องเติมประมาณซาวหาสามสิบพันมันจั่งสิได้ คันว่าสิบพันนี่บ่ได้ดอก อันนี้ทดลองเล่น ให้เฮ็ดคลิปอิหยังคอมเมนต์มา อยากให้เติมจักล้าน